ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นแรกของช่วงค่ำวันนี้ครับกับประจำวันที่ สิบเจ็ด เดือนสิงหาคมครับเรามากันทางฝั่งของทางด้านต่อพิฆาต พี ที ประจวบ เอฟ ซี กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดทางด้านโค้ชโจครับออกมายอมรับว่าไม่เหลิงแม้จะเปิดตัวหัวสวยก็ตามและออกมาเชื่อใจเลยครับว่าทางด้านต่อพิฆาต พี ที ประจวบ เอฟ ซี จะมีเซอร์ไพรส์ในลีกแรกอย่างแน่นอนเลยครับอย่างไรก็ตามครับแม้จะประเดิมนัดแรกได้อย่างสวยงามครับโดยการบุกไปชนะสุโขทัย เอฟ ซี กลับมาได้สามประตูต่อศูนย์และนำเป็นจ่าฝูงนัดแรกของไทยลีกแต่กุนซือคนใหม่ของทางด้าน พี ที ประจวบ เอฟ ซี อย่างทางด้านโค้ชโจครับออกมายืนยันตัวเองจะไม่เหลิงกับผลงานแค่นัดแรกอย่างแน่นอนและกำชับกับลูกทีมครับจะต้องเคารพคู่ต่อสู้ทุกทีมแต่บอกก่อนเลยครับว่าเลกแรกจะพาต่อพิฆาตทำเซอร์ไพรส์ได้อย่างแน่นอนเลยครับ และในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดเลยครับทางด้านโค้ชโจครับธีระศักดิ์ โพธิ์อ้นกุนซือใหญ่ของทางด้าน พี ที ประจวบ เอฟ ซี ก็ได้ออกมากล่าวกับทางด้านสยามกีฬาเลยครับว่าแม้ว่านัดแรกผมจะพาทีมชนะได้อย่างสวยงามผลงานดีสุดจากทุกๆทีมแต่ผมจะไม่เหลิงครับกับผลงานแค่นัดแรกอย่างแน่นอนและจะกำชับลูกทีมอีกด้วยว่าห้ามประมาทคู่ต่อสู้ทุกทีมเป็นอันขาดเราต้องเคารพทุกทีมเพราะหากไม่ดีจริงคงไม่มีใครกล้ามาเล่นในไทยลีกได้อย่างแน่นอนเลยครับแต่อย่างไรก็ดีครับแน่นอนเลยครับว่าเมื่อเราเปิดหัวได้สวยครับเรื่องของความมั่นใจก็จะมีตามเข้ามาซึ่งผมเชื่อเลยครับว่าเลกแรก พี ที ประจวบจะทำผลงานที่เรียกว่าเซอร์ไพรส์กับไทยลีกหนึ่งได้อย่างแน่นอนและฝากแฟนบอลชาวประจวบครับให้กำลังใจพวกเราทุกนัดด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สองครับเรามาต่อกันที่ทางด้านสวรรค์แคทนครราชสีมามาได้สี่กันเลยครับเมื่อล่าสุดทางด้านเควิน แบล็คเวลล์ครับออกมาชื่นชมนักเตะของทางด้านสวรรค์แคทและออกมายอมรับเลยครับว่าฟอร์มแบบนี้ได้ใจมีลุ้นที่จะติดหนึ่งในหกระดับไทยลีกได้อย่างแน่นอนเลยครับอย่างไรก็ตามครับเราย้อนไปเมื่อวันเสาร์ที่ สิบสาม สิงหาคมกันหน่อยครับกับทางด้านเควิน แบล็คเวลล์กุนซือใหญ่ของทางด้านสวรรค์แคทนครราชสีมามาได้สี่ได้ออกมาเปิดเผยควันหลงจากเกมที่เปิดสนามไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ที่เปิดบ้านแพ้ต่อทางด้านแชมป์เก่าอย่างทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อสองเมื่อวันเสาร์ที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาเลยครับโดยในขณะเดียวกันเลยครับโดยกุนซือชาวอังกฤษครับได้ออกมายอมรับผ่านทีมมาเลยครับว่าทางนี้ครับผมขอชื่นชมในความมุ่งมั่นของนักเตะสวรรค์แคททุกๆคนอย่างไรก็ดีครับเรามีการผ่าตัดทีมครั้งใหญ่มีผู้เล่นเข้ามา สิบห้า คนและมีผู้เล่นเก่าออกไป สิบแปด คนเราจะพัฒนาทีมให้เพื่อเป็นที่ถูกใจของแฟนฟุตบอลที่ให้กำลังใจของเราอย่างต่อเนื่องเป้าหมายส่วนตัวครับที่ผมวางเอาไว้ครับเราขอทำผลงานให้ดีที่สุดหนึ่งในหกก็ถือว่าเป็นความหวังของผมในการคุมทีมซีซั่นนี้เลยเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สามครับเรามาต่อกันที่ทางฝั่งของทางด้านสุโขทัย เอฟซี กันเลยครับเมื่อล่าสุดทางด้านเดนิส อมาโตออกมากระตุ้นลูกทีมเลยครับว่าให้ลบฝันร้ายแม้จะแพ้ยับต่อทางด้าน พี ที ประจวบ เอฟซี และออกมายืนยันจะไม่เสียขวัญเป็นอันขาดครับเน้นเกมรับเยือนแชมป์เก่าในวันเสาร์นี้แหละครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านเดนิส อมาโตครับกุนซือของทางด้านสุโขทัย เอฟซี ครับออกมายอมรับว่าลบฝันร้ายที่แพ้นัดแรกโดน พี ที ประจวบ เอฟซี บุกถล่มแพ้คาบ้านเละเทะบอกทีมครับไม่เสียขวัญอย่างแน่นอนและออกมายอมรับกับลูกทีมว่าเรียกสมาธิกลับมายอมรับเลยครับว่างานสุดินต้องเยือนแชมป์เก่านัดที่สองครับในวันศุกร์ที่สิบเก้าสิงหาคมนี้และเตรียมที่จะโฟกัสกับเกมรับเป็นพิเศษเพื่อที่จะหวังแชร์แต้มกลับมาให้ได้เป็นอย่างน้อยเลยครับโดยในขณะเดียวกันเลยครับนัดแรกของการหวนคืนทดีทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังครับหลังแพ้คาบ้านชนิดโดน พี ที ประจวบ เอฟซี บุกไปถล่มถึงสามประตูต่อศูนย์โดยล่าสุดครับทางด้านเดนิส อมาโตได้ออกมายอมรับล่าสุดเลยครับว่าผมได้กำชับให้กับลูกทีมลืมฝันร้ายในการแพ้นัดแรกและลงไปให้ได้และโฟกัสมีสมาธิกับเกมนัดต่อไปที่จะจงเจอกับทีมแกร่งอย่างทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดผมมั่นใจเลยครับในตัวของลูกทีมว่าพวกเขาจะไม่เสียความมั่นใจหรือท้อใจเพราะเพิ่งเริ่มฤดูกาลโดยเกมแรกครับที่จะไปเยือนบุรีรัมย์ครับแม้จะยากแต่ที่ต้องต่อกรกับแชมป์เก่าแต่หากเราทำได้ตามแผนคือเน้นเกมรับก็น่าจะมีโอกาสมีแต้มกลับมาซึ่งหวังว่าจะทำได้เช่นนั้นแหละครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สี่ครับเรามากันที่ประเด็นนี้กันหน่อยครับก่อนอื่นต้องให้เครดิตเว็บไซต์ของทางด้านบอลไทย ดอท คอม กันหน่อยเมื่อล่าสุดครับทางด้านเว็บไซต์บอลไทย ดอท คอม ได้ออกมาส่องสถิติของทางด้านเนเกบาปินโตอดีตแข้งแชมป์โลกอยู่ ยี่สิบ ปีของทีมชาติบราซิลสู่การเปิดตัวครั้งแรกกับการท่าเรือ เอฟซี ในศึกลีโอไทยลีกครั้งแรกเลยครับโดยสำหรับนัดเปิดสนามในศึกฟุตบอลลีโอไทยลีก สองพันยี่สิบสอง ครับคู่ระหว่างการท่าเรือ เอฟซี ที่เปิดแพทสเตเดียมพบกับราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์ถึงแม้จะจบด้วยการแบ่งแต้มกันไปคนละแต้มแต่เราบรรดาแข้งใหม่ของทั้งสองทีมครับก็ได้โชว์ฟอร์มได้ออกมาฮัดกันได้อย่างสูสีและโดยวันนี้ครับก็จะหยิบยกสถิตินักเตะคนใหม่ของทัพสิงห์เจ้าท่าอย่างทางด้านเนกิบาปินโตมาให้ติดตามกันเลยครับโดยสำหรับทางด้านเนกิบาปินโตครับประเดิมสนามให้กับการท่าเรือ เอฟซี ครับโดยการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงและมีสถิติดังนี้เลยครับลงเล่นไปทั้งหมด เจ็ดสิบ นาทีพาบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย สิบเอ็ด ครั้งสูงที่สุดในทีมจ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายคู่แข่ง สิบห้า ครั้งเป็นอันดับที่สองในทีมแท็กเกิลครับชนะคู่แข่ง สี่ ครั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดวลคู่ต่อสู้ชนะคู่แข่งไป ห้า ครั้งในอันดับที่สองของทีมอีกด้วยเลยครับและสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของสโมสรการท่าเรือ เอฟซี ครับก็จะมีโปรแกรมกลับมาลงเล่นอีกครั้งครับในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่จะเปิดบ้านพบกับ พี ที ประจวบ เอฟซี ในศึกลีโอไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นัดที่สอง เวลา สิบเก้านาฬิกาตรงที่สนามแพทสเตเดียมนะครับ ในส่วนที่ประเด็นปิดท้ายของช่วงค่ำวันนี้ครับเรามาปิดท้ายกันที่ดาวรุ่งถือว่าพุ่งแรงเลยครับนัดแรกอย่างธนาเสกสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์ครับดาวเตะของลีโอเชียงรายยูไนเต็ดออกมายอมรับเลยครับว่าพอใจหลังทีมประเดิมเก็บสามแต้มโดยการเฉือนชนะโปลิศเทโร เอฟซี หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับในเกมเปิดหัวลีโวไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นี้แหละครับโดยเกมนี้ครับทางด้านทัพกวางโซ่มาภัยลีโอเชียงรายยูไนเต็ดครับได้ประตูชัยจากทางด้านวิกเตอร์คาร์โดโซที่ยิงจุดโทษเข้าไปช่วยทีมเอาชนะโปลิศเทโร เอฟซีไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ซึ่งหลังจบเกมดังกล่าวครับทางด้านเสกสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์ครับแข้งดาวรุ่งของทีมก็ได้ออกมาให้ความคิดเห็นถึงเกมนัดแรกในศึกลีโวไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นี้แหละครับโดยหลังจบเกมดังกล่าวครับหลังเกมครับทางด้านเสกสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์ครับได้ออกมาเปิดเผยถึงเกมและพูดถึงสิ่งที่ต้องแก้ไขเลยครับว่าสำหรับผลงานของตัวเองก็ดีใจที่ชัยชนะเกมนี้ครับได้สามแต้มในวันนี้ผลงานของทีมครับก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมการเล่นเกมแรกก็ยากเสมอเราก็จะทำให้ดีที่สุดในเกมต่อไปและเรื่องที่ต้องแก้ไขครับมองไปที่เรื่องของความฟิตเลยครับยังต้องแก้ไขกันอยู่ส่วนเป้าหมายครับก็ตั้งเป้าหมายไปที่การคว้าแชมป์ไทยลีกสุดท้ายครับต้องขอขอบคุณแฟนบอลเชียงรายทุกคนที่มาเชียร์ในวันนี้เราได้สามแต้มเป็นของขวัญให้กับแฟนบอลเลยครับและโดยทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นัดที่สองของสโมสรลีโอเชียงรายยูไนเต็ดเตรียมที่จะออกไปเยือนราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ณ สนามสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเลยเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ